วันนี้พาไปอัปเดตแหล่งขายส่งเสื้อผ้าขนาดใหญ่ของกรุงเทพแวะเช็คอินกับวิวหลักล้านเหมือนวาร์ปไปท่าเรือที่ไต้หวัน และแวะชิมบะหมี่ลูกชิ้นปลาโบราณร้านลับที่อาจจะไม่ลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงตลาดโบ๊เบ๊แล้วนะคะ ผ่านสะพานขาวค่ะ ถึงตลาดโบ๊เบ๊แล้วนะคะ ฝาท่อที่นี่สวยมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของตลาดโบ๊เบ๊ค่ะ ตลาดโบ๊เบ๊แหล่งขายส่งเสื้อผ้าขนาดใหญ่อันดับต้นๆของกรุงเทพที่เปิดขายมายาวนาน ปัจจุบันปรับเปลี่ยนความอินเทรนด์ไปตามยุคสมัยมากขึ้น ทำให้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เราไปอัปเดตและช็อปเสื้อผ้าภายในตลาดส้มและริมคลองมหานาคกันก่อนค่ะ เข้ามาภายในตลาดส้มแล้วค่ะ ไปเดินดูเดินช็อปด้วยกันค่ะ จ้ะ เก้า ภายในตลาดส้มสไตล์เสื้อผ้าก็จะคละกันไปนะคะ มาเดินเที่ยวเดินช็อปกันได้ค่ะ ราคาขายส่งและขายปลีกเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ ก็มีสีดำ
สีดำน้องก็มี สีดำเหรอ
เอาแบบนี้ดีกว่า แพ็คหนึ่ง
เออผมก็มี
ไหนอะแบบไหน อ๋อ นี่คือแบบเก็บพุงเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยอันนี้เหรอสองร้อยบาท
สองร้อยบาท อันนี้ไซส์อะไรนะหนูว่าเมื่อกี้
เอล
นี่ซื้อแบบราคาขายปลีกนะคะ ราคาขายส่งก็อีกราคาหนึ่งค่ะ
เนี่ยดูนะขอดู
ผ้าไหนดี
อันเนี้ยเนี่ย
ฝากซื้อ
เหรอ
อืม
จะมาพ่อยไหม
กางเกงแฟชั่นร้านนี้ขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะคะ ซื้อหกตัวขึ้นไปค่ะ ร้านค้าและเสื้อผ้าเยอะมากมายเลยค่ะ มาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะคะ สวยทุกร้านเลยค่ะ กางเกงแฟชั่นร้านนี้สวยทุกแบบทุกสไตล์ค่ะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะ ไปเดินดูเสื้อผ้าและร้านค้าตรงริมคลองมหานาคกันต่อเลยค่ะ กางเกงแฟชั่นขายาวค่ะ รุ่นนี้เป็นขาจำนะคะ มีหลากหลายแบบหลากหลายราคาให้เลือกค่ะ ราคาก็แล้วแต่แบบค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ ร้านค้าบริเวณนี้อยู่ตรงริมคลองมหานาคค่ะ หรือตรงท่าเรือตลาดโบ๊เบ๊ค่ะ สไตล์เสื้อผ้าก็จะคละกันไปค่ะ มีหลากหลายแนวค่ะ หลากหลายราคาค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบเช่นกันค่ะ กางเกงขาสั้นสไตล์ผ้าลินินค่ะ ขายส่งตัวละ แปดสิบ บาทค่ะ ร้านค้าบริเวณนี้ติดกับท่าเรือตลาดโบ๊เบ๊นะคะ ใครที่เดินทางมาทางเรือก็ลงที่ท่าเรือตลาดโบ๊เบ๊นี้ได้เลยค่ะ ลงจากเรือปุ๊บเราก็ช้อปปิ้งได้เลยค่ะ กางเกงเด็กเล็กขายส่งเริ่มต้นตัวละ สิบ บาทค่ะ ร้านผ้าไทยขวามือนี้ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบนะคะ มีหลากหลายแบบหลากหลายราคาให้เลือกค่ะ สวยๆทุกแบบเลยค่ะ ถัดมาเป็นเสื้อผ้าจากผ้าทอและผ้าขาวม้าค่ะ พาเดินดูเดินช็อปเสื้อผ้าแฟชั่นภายในตลาดส้มและร้านค้าตรงริมคลองมหานาคก็ประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่ามีสินค้าให้เลือกเยอะมากค่ะ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ มาเดินดูเดินช็อปกันได้ค่ะ วิวด้านหน้าสวยมากเลยค่ะ เมื่อก่อนบริเวณนี้ก็จะมีร้านค้าวางขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หลังจากจัดระเบียบใหม่ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะข้ามสะพานกันค่ะ เราจะไปช็อปกันต่อที่โบเบสเตชันค่ะ และแวะเช็คอินกับวิวหลักล้านที่ได้ขึ้นชื่อว่าเหมือนว่าไปประเทศไต้หวันค่ะ เดินลงจากสะพานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปช็อปเสื้อผ้าเด็กด้วยกันค่ะ วันนี้มีเพื่อนฝากซื้อนะคะ เราจะเดินเข้าไปด้านในนิดนึงค่ะ ร้านนี้เคยมาซื้อแล้วค่ะ เมื่อก่อนจะวางอยู่ด้านนอกนะคะ ตอนนี้อยู่ด้านในค่ะ เหมือนเมื่อก่อนมีนะ ที่ร้านอยู่ตรงนั้นไหมเมื่อก่อน ในของเด็กแรกเกิดนะ ต้องถอดรองเท้าไหมจ๊ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ เด็กผู้ชาย
เสื้อผูกนี่ไงผูกหลัง
เอาแบบ ราคาชุดเด็กที่ซื้อตามนี้เลยนะคะ ไปเดินเที่ยวเดินช็อปกันต่อเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศก็ไม่ร้อนค่ะ บริเวณนี้จะมีเสื้อผ้าวางขายทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ช่วงเวลาก็ไม่มั่นใจค่ะ ใครมาเดินก็ศึกษาช่วงเวลาก่อนมาเดินนะคะ เราจะข้ามถนนบริเวณนี้นะคะ เราจะข้ามไปที่โบ๊เบ๊สเตชันค่ะ โบ๊เบ๊สเตชันตั้งอยู่ตลาดโบ๊เบ๊สะพานสามค่ะ ก่อนที่จะไปช็อปกันเราก็มาเช็คอินกับวิวหลักล้านที่นี่กันก่อนค่ะ วิวที่นี่ได้ขนานนามว่าเหมือนว่าไปประเทศไต้หวันนะคะ คล้ายกับสถานที่ท่องเที่ยวฮอตฮิตแห่งหนึ่งที่ประเทศไต้หวันค่ะ นั่นก็คือท่าเรือเจิ้งปินค่ะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไต้หวันค่ะ ลักษณะก็จะเป็นบ้านหลากสีสันตั้งอยู่ริมน้ำนะคะ ลักษณะแอบคล้ายกันแต่เราไม่ต้องเดินทางไปประเทศไต้หวันค่ะ ที่ไทยเราก็มีให้เช็คอินค่ะ มาถ่ายรูปสวยๆกันได้นะคะ ขอบอกเลยว่าถ่ายรูปออกมาสวยมากค่ะ บรรยากาศก็ดีเช่นกันค่ะ และมีอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินตอนท้ายค่ะ ตอนนี้เราไปเดินที่โบ๊เบ๊สเตชันกันก่อนค่ะ ด้านหน้าของโบ๊เบ๊สเตชันก็วิวหลักล้านเช่นกันค่ะ มุมนี้วิวสวยและดีมากค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นค่ะ เข้าไปด้านในด้วยกันค่ะ ภายในโบ๊เบ๊สเตชันก็จะมีร้านค้าหลากหลายค่ะ แบ่งเป็นซอยและก็เป็นล็อกค่ะ ชั้นบนก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ บริเวณด้านข้างก็จะมีร้านค้าวางขายมากมายเช่นกันค่ะ ที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ราคาขายส่งก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ เราไปเดินดูเดินช็อปด้วยกันเลยค่ะ ที่นี่เสื้อผ้าก็จะมีหลากหลายสไตล์นะคะ คละกันไปค่ะ ภายในโบ๊เบ๊สเตชันก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าด้านข้างโบ๊เบ๊สเตชันกันบ้างค่ะ ร้านค้าบริเวณนี้เป็นร้านค้าบริเวณด้านข้างโบ๊เบ๊สเตชันค่ะ ทั้งสองฝั่งนี้ก็จะมีร้านค้าวางขายมากมายเลยค่ะ โบ๊เบ๊สเตชันที่นี่ก็จะเป็นตลาดที่เชื่อมต่อกับตลาดโบ๊เบ๊สะพานสี่และสะพานห้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินลัดเลาะไปค่ะ และที่นี่ยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวลับๆนะคะ เดี๋ยวจะพาแวะไปชิมค่ะ แต่ตอนนี้อาจจะไม่ลับแล้วก็ได้นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ยังใช้เตาถ่านอยู่นะคะ ลูกชิ้นปลาก็เป็นลูกชิ้นปลาที่ทางร้านทำเองค่ะ เราจะไปชิมด้วยกันค่ะ เราเดินเข้าไปในซอยนี้นะคะ ในซอยนี้ก็จะเดินทะลุกันได้หมดเลยนะคะ ตามซอกตามซอยก็จะเป็นร้านค้าเสื้อผ้าที่มีวางขายกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เสื้อผ้าก็จะมีลักษณะคละกันไปค่ะ เราเดินไปสามนาทีก็ถึงแล้วนะคะ เราปักหมุดที่ร้านเจ๊เฮียงลูกชิ้นปลาค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านค้าบริเวณตลาดโบ๊เบ๊สะพานสี่นะคะ มีร้านค้าเยอะมากเลยค่ะ ทุกซอกทุกซอยก็จะมีร้านค้าให้เราเดินช็อปตลอดเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราจะเลี้ยวขวาตรงซอยด้านหน้านี้ค่ะ ร้านค้าจะตั้งอยู่ในตลาดเก่านะคะ เป็นตลาดเก่าแก่ของที่นี่ค่ะ วันนี้สั่งบะหมี่แห้งแบบพิเศษมานะคะ จะมีลูกชิ้นปลาแล้วก็เครื่องในมาให้ด้วยค่ะ น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปสาหร่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องลูกชิ้นปลานะคะ เป็นเนื้อปลาล้วนๆไม่ผสมแป้งค่ะ ร้านค้าทำเองนะคะ ลูกชิ้นจะอร่อยแบบหนึบๆค่ะ เครื่องในก็หอมอร่อยค่ะ น้ำมะตูมอร่อยสดชื่นหวานน้อยค่ะ น้ำซุปจะหอมและอร่อยมากค่ะ อิ่มมากเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ เก้าสิบ บาทนะคะ รวมน้ำมะตูมแล้วค่ะ สำหรับลูกชิ้นปลาใครจะซื้อกลับบ้านก็ลูกละ สิบ บาทนะคะ ขนาดวันนี้ฝนตกคนก็มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเยอะมากเลยค่ะ ร้านลับที่ไม่ลับอีกต่อไปแล้วค่ะ เราเดินออกมาหากเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปทะลุที่ตลาดโบ๊เบ๊สะพานสี่ค่ะ หากเลี้ยวขวาเราก็จะไปทะลุที่ตลาดโบ๊เบ๊สะพานห้าค่ะ บริเวณนี้เป็นตลาดโบ๊เบ๊สะพานห้านะคะ ก็จะมีร้านค้าขายเสื้อผ้ามากมายเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราเดินมาบริเวณด้านหน้าตรงฟุตบาทบริเวณริมถนนแล้วค่ะ วิวและบรรยากาศมุมนี้ก็ร่มรื่นและก็สวยมากเช่นกันค่ะ จุดนี้ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างตลาดโบ๊เบ๊สะพานสี่และตลาดโบ๊เบ๊สะพานห้าค่ะ ตรงนี้มีให้เช่าจักรยานปั่นด้วยนะคะ เป็นเส้นทางระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมไปยังปากคลองตลาดค่ะ ตลาดโบ๊เบ๊เปลี่ยนไปค่ะ ไม่ใช่แค่มาช็อปเสื้อผ้าเพียงทางเลือกเดียวแล้วนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช็คอินถ่ายรูปสวยวิวก็หลักล้านค่ะ ของกินก็อร่อยค่ะ แวะมาที่นี่กันได้นะคะ ที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไว้ครั้งหน้าไปเดินเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ